สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักทุกๆท่าน พบกับรายการ วันอาทิตย์คิดถึงพระ สัปดาห์ที่ 31 ในเทศกาลธรรมดาในอาทิตย์นี้พระวสารจากท่านนักบุญมาระโกได้พูดถึงบทบัญญัติที่เป็นบทบัญญัติเอกกว่าบทบัญญัติอื่นๆในพระวสารได้เล่าถึงธรรมจารย์คนหนึ่งที่เข้ามาเฝ้าพระเยซูเจ้าแล้วเขาก็ทูลถามพระเยซูเจ้าว่าพระอาจารย์ บทบัญญัติใดเป็นบทบัญญัติเอกกว่าบทบัญญัติอื่นๆ พระเยซูเจ้าทรง จ้องมองธรรมจารย์ผู้นั้น แล้วตรัสว่า จงรักองค์พระผู้เป็นเจ้าพระองค์เดียวของท่าน สุดจิตใจ สุดสติปัญญาสุดกำลังความสามารถของท่านและจงรักผู้อื่นเหมือนรักตนเอง และหลังจากนั้นเมื่อพระองค์ตรัสเสร็จพระองค์ก็ทรงย้ำอีกว่า ไม่มีบทบัญญัติใด ที่ยิ่งใหญ่กว่าบทบัญญัติสองประการนี้ พี่น้องที่เคารพรักครับ บทบัญญัติที่พระเยซูเจ้าทรงตรัสนั้น เป็นบทบัญญัติของความรัก และพระองค์ก็ทรงชี้ให้เราเห็นถึงความรักที่พระองค์มีต่อเราทุกๆคนเป็นสิ่งที่เราคริสตชนจะต้องนำไปปฏิบัติ ให้เกิดผลให้เกิดความรักให้เกิดสันติสุขแก่ทุกๆคนที่เราพบเพราะความรัก เป็นกิจการที่ทำให้มนุษย์มีความสัมพันธ์กับพระเจ้า โดยผ่านทางความรักที่เรากระทำในทุกๆวันและเป็นความรักที่สมบูรณ์ที่สุดผ่านทางองค์พระเยซูเจ้า ส่วนบทบัญญัติอีกประการหนึ่ง พระองค์ตรัสว่า จงรักองค์พระผู้เป็นเจ้า สิ้นสุดจิตใจ สุดสติปัญญา และสุดกำลังของท่าน พระองค์ทรงให้บัญญัตินี้และชี้ให้เราเห็นว่าธรรมชาติของมนุษย์แบ่งออกเป็นกลุ่มคนสามกลุ่มที่รักพระเจ้า กลุ่มที่หนึ่ง ก็คือกลุ่มที่รักพระเจ้าด้วยจิตใจเป็นหลัก ด้วยอารมณ์ความรู้สึก ด้วยการภาวนาพูดคุยกับพระเจ้าภายในจิตใจ กลุ่มนี้จะเน้นไปที่อารมณ์ความรู้สึก ว่าเขาได้ใกล้ชิดกับพระองค์ ได้ภาวนาต่อพระเจ้า และบางครั้ง การภาวนาของเขา เมื่อเขาค้นพบว่ามีพระเจ้าและสัมผัสพระเจ้า ถึงขั้นมีน้ำตาที่ไหลออกมา มีความรู้สึกที่ดีที่สุดอยู่ข้างใน แสดงว่ากลุ่มนี้เขาได้รักพระเจ้าแล้ว กลุ่มที่สอง กลุ่มนี้เมื่อพวกเขาได้ใช้ความคิดของเขา ได้ลึกซึ้งในการที่จะตีความพระคัมภีร์ เรียนรู้เรื่องราวของพระเยซูเจ้า คิดวิเคราะห์อย่างมีความสุข เท่ากับว่าพวกเขาได้ค้นพบและรักพระเจ้าแล้ว ส่วนกลุ่มที่3พี่น้องที่เคารพรักครับ เมื่อใดก็ตามที่พวกเขาออกไปรับใช้ ออกไปประกาศพระวาจาของพระเจ้า ประกาศความรักของพระเจ้าให้เพื่อนบ้าน ให้พี่น้องที่อยู่รอบข้างได้รู้จักพระองค์ ทำกิจการที่ดีต่อเพื่อนพี่น้อง เมื่อพวกเขาได้ทำกิจการเหล่านี้ และพวกเขามีความสุขที่สุดเท่ากับเขารักพระเจ้าแล้ว และในเวลาเดียวกัน ผมอยากจะถามพี่น้องว่าพี่น้องอยู่กลุ่มไหนใน3กลุ่มนี้ ขอให้เราไตร่ตรองภายในจิตใจของเรา ภายในความรู้สึกของเรา บางคนอาจจะมีความรู้สึกอยู่ที่กลุ่มที่1ที่รักพระเจ้าด้วยจิตใจเป็นหลัก บางคนอยู่ในกลุ่มที่2ที่ได้ใช้ความคิดเพื่อไตร่ตรอง เพื่อตีความเพื่อเรียนรู้เรื่องราวของพระเยซูเจ้า และบางคนอาจจะอยู่ในกลุ่มที่3ที่ได้ออกไปรับใช้ ออกไปทำกิจการที่ดีประกาศพระวาจาของพระเจ้าให้กับเพื่อนพี่น้องได้รู้จักกับพระองค์ และมีคำถามต่อมาว่า3กลุ่มนี้กลุ่มไหน รักพระเจ้ามากกว่ากัน คำตอบก็คือ ไม่มีกลุ่มไหนที่รักพระเจ้ามากกว่ากัน เพราะทั้ง3กลุ่มนี้จะต้อง รักพระเจ้าเท่าๆกัน จะต้องเติมเต็มความรักของพระเจ้าให้แก่กันและกัน เรียนรู้ซึ่งกันและกัน เรียนรู้ความรักของพระเจ้าจากกันและกัน และที่สำคัญ จะต้องก้าวเดินควบคู่ไปด้วยกันในความรักของพระเจ้าอย่างสมบูรณ์ คือ รักพระเจ้าสุดจิตใจ สุดอารมณ์ความรู้สึก สุดความคิด สุดความเข้าใจและสุดกำลังที่จะแสดงถึงการปฏิบัติต่อพระเจ้าต่อเพื่อนพี่น้อง ดังนั้นพี่น้องที่เคารพรัก ขอให้เราเปิดใจของเรา รับบทบัญญัติของ พระเยซูเจ้าเข้ามามีบทบาทในชีวิตของเรา เพื่อเราจะได้มีชีวิตที่มีพระเจ้า มีชีวิตที่ดำรงอยู่ในความรักของพระเจ้า และมีเป้าหมายหนึ่งเดียวก็คือพระคริสต์เจ้า ผมขอยกตัวอย่างคำที่พระเยซูเจ้าตรัส เมื่อเรา ได้ฟังพระสารเราจะเห็นพระเยซูเจ้าตรัสอย่างชัดเจน เมื่อเราปฏิบัติบทบัญญัติเอกของพระเจ้า ทั้งสองประการอย่างดีและสุดกำลังความสามารถของเรา พระเยซูเจ้าตรัสว่า ท่านอยู่ไม่ไกลจากพระอาณาจักรของพระเจ้า ดังนั้นพี่น้องที่เคารพรัก ขอให้เรามีความรักต่อพระเจ้า มีความเชื่อในพระองค์และไว้ใจในพระองค์ และเราจะพบสันติสุข ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องที่รักทุกๆท่าน อาเมน
พี่น้องสามารถติดตามการแบ่งปันพระวาจาวันอาทิตย์จากบราเดอร์สามเณรใหญ่ชั้นเทววิทยาได้ในรายการวันอาทิตย์คิดถึงพระทุกวันเสาร์เวลา 18.30 น.ทาง Facebook และ YouTube บ้านเณรใหญ่แสงธรรมรวมถึงพันธมิตรอีกหลากหลายช่องทางด้วยครับ